สวัสดีครับ หยุดปีใหม่ครับมื้อนี้ บ่าวพลเฮ็ดเนื้อหวานครับผม เนื้อหวานพวง เฮ็ดแล้วใหม่ๆครับนี่ เฮ็ดเนื้อหวานห้อยตอก ไว้ทอดกินกับข้าวเหนียวพี่น้องไว้ทอดไว้ปิ้งกินกับข้าวเหนียว เนื้อหวานหมักสูตรหวานครับพี่น้องนี่ ฝั่งนี้จะเป็น ฝั่งนี้จะเป็น หมูครับผมหมูหวานคือกันหมักสูตรเดียวกัน นี่ครับเฮ็ดแล้วใหม่ๆตากใหม่ๆครับพี่น้องบ่ทันแห้งอยู่ หมูหวานพวงครับผม เฮ็ดแล้วใหม่ๆครับ หมูหวานพวงเฮ็ด สองกิโลครับผมแล้วก็มีเนื้อ ฝั่งนี้จะเป็นเนื้อครับนี่ เว้นวรรคอันนี้ฝั่งนี้จะเป็นหมู หมูหวาน เฮ็ดตากแดดไว้ทอดกินกับข้าวเหนียวครับผมวันหยุดปีใหม่อันนี้ส่วนนี้จะเป็นเนื้อครับ นี่ครับพี่น้อง ฝั่งนี้เป็นเนื้อครับผมนี่ฝั่งนี้จะเป็นเนื้อ ฝั่งทั้งผีจะเป็นหมู หมักสูตรเดียวกันครับ หมักออกหวานๆจักหน่อยนึง ออกหวานๆนัวๆกลมกล่อมครับผมบ่หวานแห้ง หมูหวานเนื้อหวานครับผม หรือเอิ่นก็เอิ่นแบบว่าหมูพวงนั่นล่ะครับหมูพวงเนื้อพวงห้อยใส่ตอก